เราบอกตัวเองว่าไม่มีแรง แต่จริงๆ แล้ว เราแค่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คุณเคยถามตัวเองไหมว่า เมื่ออยากทำอะไรบางอย่างแล้วไม่ลงมือจริง ๆ สาเหตุที่แท้จริงคือแรงจูงใจที่หายไป หรือเป็นความกลัวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความอยากนั้นกันแน่ ถ้าคุณตอบว่าคุณมีแรงอยากมากพอ จนใจเต้นแรงเวลาคิดถึงเป้าหมาย ทำไมมักจบลงด้วยการเลื่อน หรือผัดวันประกันพรุ่งอีกครั้ง ถ้าคุณตอบว่าคุณกลัวความล้มเหลว แล้วความกลัวนั้นมาจากเสียงของใคร ความคาดหวังจากใคร หรือความเชื่อในตัวเองที่สั่งให้เชื่อว่าคุณไม่พอหรือเปล่า ลองตั้งคำถามต่อไปว่า ถ้าคุณถอดคำว่าอยากออก แล้วเหลือเพียงความกลัว คุณจะยังอยากทำอยู่อีกไหม หรือถ้าคุณถอดความกลัวออก แล้วเหลือแต่แรงอยาก คุณจะลงมือทันที หรือยังมีสิ่งอื่นมาขวางทางเสมอ เมื่อมองแบบจิตวิทยา ปรากฏการณ์นี้มักถูกอธิบายผ่านความแตกต่างระหว่าง motivation กับ fear แรงจูงใจเกิดขึ้นเมื่อความต้องการภายใน หรือความหมายของสิ่งนั้น ผูกติดกับตัวตนและคุณค่า ส่วนความกลัวเกิดขึ้น เมื่อการกระทำนั้นอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่คุกคามตัวตน เช่นการถูกปฏิเสธ การถูกตัดสิน หรือการสูญเสียบางอย่างที่มีค่า ทั้งสองอย่างนี้สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ ทำให้เราอยาก แต่ก็กลัวจนไม่ขยับ ลองตั้งคำถามเชิงลึก เพื่อค้นหาคำตอบจากภายใน อะไรคือเหตุผลแรก ที่ทำให้คุณอยากเริ่มสิ่งนี้จริง ๆ ถ้าคุณไม่มีใครเห็น หรือไม่มีใครชมเชย และไม่มีผลตอบแทนภายนอก สิ่งนี้ยังมีความหมายกับคุณไหม เมื่อคิดถึงความล้มเหลว คุณกลัวอะไรที่สุด การถูกมองว่าไม่เก่ง การสูญเสียเวลา หรือการยอมรับไม่ได้กับตัวเอง ถ้าคุณยอมรับว่ากลัว คุณกลัวมันมากจนยอมเสียโอกาสไหม คุณยินดีจะแลกอะไรกับการเริ่มต้น แม้ว่าจะมีความเสี่ยงบ้าง และถ้าการลงมือจริง ๆ ทำให้คุณรู้ว่าคุณไม่ชอบ มันจะถือเป็นความผิดพลาด หรือเป็นข้อมูลที่มีค่า การตั้งคำถามเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อหาคำตอบจากคนอื่น แต่เพื่อให้คุณได้ยืนอยู่หน้ากระจก และฟังเสียงภายในของตัวเอง ในขั้นตอนนี้ การเขียนบันทึกสั้นๆ ว่าคุณตอบคำถามแต่ละข้ออย่างไร จะช่วยให้ความรู้สึกที่พร่ามัว กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เมื่อเข้าใจภาพรวมแล้ว มาดูแนวทางปฏิบัติที่เชื่อมโยงกับคำถามเหล่านั้น ถ้าแรงอยากมีแต่กลัวมาก ให้แยกกิจกรรมเป็นก้าวเล็กๆ ที่ลดความเสี่ยงทางจิตใจหรือสังคม ถ้าคุณกลัวการถูกปฏิเสธ ให้ตั้งเป้าขั้นต้น เช่นทำเป็นงานร่างในสมุดส่วนตัวก่อน ถ้าคุณกลัวสูญเสียเวลา ให้ออกแบบทดลองระยะสั้น เช่นลงมือ2 สัปดาห์แล้วประเมินผล ถ้าคุณมีแรงแต่พลังชั่วคราว ให้จับคู่กิจวัตรกับกิจกรรมที่มีระบบ เช่นทำหลังจากกิจวัตรเช้าเดิม เพื่อให้เริ่มได้ง่ายขึ้น ต่อไปเป็นเรื่องเล่าเรียบง่าย ของตัวละครชื่อพิมพ์ เพื่อให้เห็นการเดินทางของใจ จากอยากไปลงมือ ผ่านความกลัวและการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย พิมพ์อยากทำพอดแคสต์ที่พูดเรื่องการพัฒนาตัวเองมานานหลายปี ทุกครั้งที่คิดถึงเนื้อหา ใจเต้นแรง เธอเห็นภาพคนฟัง ซึ่งได้รับประโยชน์จากคำพูดของเธอ แต่เมื่อใกล้จะลงมือจริง เธอกลับนึกถึงเสียงในหัว ที่บอกว่าเสียงเธอไม่เพราะ ไม่เก่งพอ และถ้าทำออกไปแล้วไม่มีใครฟัง จะอับอายแค่ไหน ความอยากและความกลัว ต่อสู้กันในหัวพิมพ์ทุกคืน วันหนึ่ง พิมพ์ตั้งคำถามกับตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ว่าถ้าไม่มีใครฟังจริง ๆ เธอจะยังอยากพูดอยู่ไหม เธอจึงตัดสินใจทำเพียงการอัดเสียงสั้นๆ 2 นาทีลงในโทรศัพท์ของตัวเองก่อน โดยไม่อัปโหลด ไม่แชร์กับใคร การลองทำเล็กๆ ครั้งแรกทำให้ความกลัวลดลงเล็กน้อย เธอเห็นว่าข้อเสียที่สุดของการเริ่ม คือความรู้สึกอายชั่วคราว แต่ข้อดี คือเธอได้บทเรียนจริงๆ ไม่ใช่แค่จินตนาการร้ายในหัว เมื่อผ่านไป2 สัปดาห์ พิมพ์เริ่มรู้สึกว่าการอัดเสียง กลายเป็นกิจวัตรที่ทำได้สบายกว่าเดิม เธอเริ่มเขียนหัวข้อได้เร็วขึ้น และความรู้สึกกลัว ถูกจัดวางในพื้นที่ที่เธอควบคุมได้ ในอีกเสี้ยวหนึ่งของเรื่อง พิมพ์เจอความล้มเหลว เมื่อไฟล์เสียงบางตอนเสีย และเธอต้องเริ่มบันทึกใหม่ เสียงเก่าที่เธอตั้งใจหายไปทำให้ความกลัวกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ เธอถามตัวเองว่า เสียงเสียครั้งนี้สอนอะไรได้บ้าง เธอเริ่มมองความผิดพลาดเป็นข้อมูล และไม่ใช้มันตัดสินคุณค่าของตัวเอง ความคิดแบบนี้ทำให้เธอกลับมาทำต่อ โดยไม่จมกับความอาย และเมื่อเวลาผ่านไป ผู้ฟังเล็กๆ กลุ่มหนึ่ง เริ่มเข้ามาให้คำชมเชย ซึ่งท้ายที่สุดไม่ใช่เหตุผลหลักที่ทำให้พิมพ์ลงมือ แต่เป็นผลพลอยได้ จากการไม่ยอมให้ความกลัวหยุดเธอ เรื่องของพิมพ์ แสดงให้เห็นว่าพัฒนาการของใจไม่ใช่เส้นตรง มีวันที่อยากมาก และลงมือได้ง่าย มีวันที่อยากมาก แต่กลัวมากจนไม่ขยับ มีวันที่ทำแล้วพบข้อผิดพลาด แต่การกลับมาด้วยวิธีคิดที่เปลี่ยนไป คือก้าวสำคัญของการเติบโต การฝึกให้มองความล้มเหลวเป็นข้อมูล การตั้งข้อทดลองที่มีความเสี่ยงต่ำ การทำงานแบบก้าวเล็กๆ และการมีการทบทวนอย่างมีสติ คือหนทางที่ช่วยให้ จากอยากกลายเป็นทำจริง เพื่อให้บทสรุปมีความเป็นรูปธรรม ลองตอบคำถามเหล่านี้ทีละข้ออย่างจริงใจ อะไรคือแรงจูงใจ ที่ทำให้คุณอยากเริ่มกิจกรรมนี้ ตอนนี้มันยังมีอยู่ไหม เมื่อคิดถึงความกลัว คุณกลัวอะไรอย่างเฉพาะเจาะจงที่สุด และความกลัวนั้น ช่วยปกป้องอะไรในตัวคุณ คุณสามารถออกแบบก้าวแรก ที่ทำได้จริง โดยไม่เสี่ยงต่อความรู้สึกภายในมากเกินไปได้อย่างไร ถ้าคุณเริ่มแล้วล้ม คุณจะมองความล้มเหลวนั้น เป็นคำตัดสิน หรือเป็นข้อมูลการเรียนรู้ ใครคือคนที่คุณไว้ใจ ให้เป็นผู้ฟัง หรือพยุงคุณในช่วงเริ่มต้น และคุณยินดีจะใช้เวลาเล็กๆ สะสมผลต่อเนื่องหรือไม่ สุดท้าย การแปลงความอยากเป็นการลงมือ ไม่ได้เริ่มที่การเพิ่มแรงจูงใจเสมอไป แต่มันเริ่มที่การลดแรงเสียดทาน และลดความกลัวที่หยุดเรา เมื่อคุณออกแบบสภาพแวดล้อมกำหนดก้าวเล็กๆ และตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมา คุณจะพบคำตอบจากภายในมากขึ้น และการลงมือจะค่อยๆ กลายเป็นเรื่องที่ทำได้จริง ไม่ใช่เพียงความฝันที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง หากคุณชอบ เนื้อหา สาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ปลุกตัวตนที่แท้จริง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ